เออสวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวกันนิดหนึ่งนะฮะ Telegram เนี่ยหลายคนใช้กันเยอะมากเลย ทั้งคุยงานคุยเล่นกลุ่มนู่นนี่นั่น แต่เคยเอะใจไหมฮะว่าแอปที่มันดูฟรีจ๋าเลย ไม่ค่อยมีโฆษณามากวนใจ แถมยังยืนหนึ่งเรื่องความเป็นส่วนตัวสุดๆ เนี่ยเขาเขาอยู่ได้ยังไง เอาเงินจากไหน ยิ่งล่าสุดมีข่าวว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ฟันรายได้ไปพันล้านดอลลาร์โหเยอะมาก
อืม ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ว่าแอปที่ดูเหมือนให้ฟรีเกือบหมดเนี่ยทำธุรกิจยังไงให้อยู่รอดแถมยังเติบโตได้ขนาดนี้
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเออลองคุยคุยๆเจาะลึกกันดู จากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่พอจะหาได้ ว่าไอ้โมเดลธุรกิจที่ดูโคตรอินดี้ของ Telegram เนี่ยมัน work ได้ยังไง แล้วที่เขาเรียกกันว่าแอปกบฏเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันไหมกับวิธีหาเงินของเขา
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เคลียร์กันไปเลย ว่าเขาทำเงินมหาศาลขนาดนี้ได้ยังไง โดยที่ยังเอ่อยังรักษาจุดยืนเรื่องเสรีภาพ เรื่องความเป็นส่วนตัวที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของเขาไว้ได้
โอเค งั้นมาเริ่มกันที่ตัวทำเงินหลักที่น่าจะชัดเจนสุดก่อนเลยไหมฮะ Telegram Premium
ได้เลยค่ะ ตัวพรีเมียมนี่เปิดตัวจริงจังเหมือนจะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่ามาเปรี้ยงปร้างมากๆ ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ ข้อมูลบอกว่ามีคนยอมควักเงินจ่ายรายเดือนเนี่ยเอ่อสี่สิบ ล้านกว่าคนทั่วโลกแล้วนะ
สี่สิบ ล้าน เยอะมากนะฮะ เดือนหนึ่งก็ประมาณ ห้า ดอลลาร์ราวๆร้อยกว่าบาท แลกกับอะไรบ้างนะฮะพรีเมียมเนี่ย
ก็ฟีเจอร์พิเศษต่างๆ ค่ะ เช่น โหลดไฟล์ได้เร็วกว่าเดิม ส่งไฟล์ได้ใหญ่ขึ้นมาก
อืม อันนี้คนใช้บ่อยน่าจะชอบ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีโฆษณาในแอปเลย แม้แต่ใน Public Channel ที่ปกติอาจจะมีได้ แล้วก็มีฟีเจอร์เอ่อแปลภาษาแบบ Real Time หรือให้ เอ ไอ ช่วยสรุปช่วยอ่านแชทให้ฟังอะไรอย่างนี้
อืมอืมฟังดูคุ้มค่าสำหรับคนที่ใช้งานหนัก ๆ นะ
ประเด็นสำคัญของโมเดลพรีเมียมนี่นะคะ คือมันเปลี่ยนมุมมองเลย ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นลูกค้าที่เลือกที่จะจ่ายเงิน เพื่อให้ได้ประสบการณ์หรือฟีเจอร์ที่ดีขึ้น ไม่ใช่กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกเอาข้อมูลส่วนตัวไปขายต่อ หรือเอาไปยิงโฆษณาใส่เหมือนแพลตฟอร์มอื่น
จริงด้วยฮะ มันเหมือนเราจ่ายเพื่อซื้อความสะดวก แล้วก็ซื้อความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง
ๆ ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนแนวคิดจ่ายเพื่ออิสระ หรือจ่ายเพื่อฟีเจอร์เทพ อะไรทำนองนั้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอุดมการณ์ของ Telegram เป๊ะเลย แล้วก็กลายเป็นแหล่งรายได้หลักที่โตเร็วมากของเขาตอนนี้
แสดงว่ารายได้ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขามีอิสระพอที่จะเอ่อยืนหยัดเรื่องความเป็นส่วนตัวได้ ไม่ต้องไปพึ่งโฆษณาแบบเดิมๆมากนัก
ใช่เลยค่ะ เป็นฐานที่แข็งแรงมาก
แต่เขาก็มีโฆษณานะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีเลย เพียงแต่รูปแบบมันต่างออกไป เรียกว่า sponsored messages ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ Sponsored Messages อันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ได้โผล่มาในแชทส่วนตัวหรือแชทกลุ่มเล็กๆ ของเรานะคะ
อือฮึแล้วมันไปอยู่ไหนฮะ
มันจะไปแสดงใน Public Channel ใหญ่ ๆ ค่ะ ที่มีสมาชิกเยอะ ๆ เป็นหลักพันเป็นหมื่นคนขึ้นไปอะไรแบบนั้น
อ๋อ พวก Channel ข่าว Channel ของแบรนด์ใหญ่
ประมาณนั้นค่ะ แล้วจุดสำคัญเลยคือ โฆษณาพวกนี้มันไม่ใช้ข้อมูลส่วนตัวของเราในการกำหนดเป้าหมาย ไม่มีการติดตามพฤติกรรมข้ามวันข้ามเว็บเหมือนที่เราเจอในแพลตฟอร์มอื่น
ๆ โอ้โห อันนี้คือจุดต่างใหญ่เลยนะฮะ
มาก ๆ ค่ะ เขาบอกเลยว่าจะไม่ยอมแลกความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้เด็ดขาด การทำแบบนี้เลยเหมือนเป็นการประนีประนอมที่น่าสนใจมาก คือยอมให้มีโฆษณาได้ แต่จำกัดขอบเขตและวิธีการอย่างเข้มงวดเลย เพื่อรักษาความเชื่อมั่นแล้วก็หลักการเรื่อง privacy ไว้
แต่เอ่อวิธีโฆษณาที่มันดูจำกัดมาก ๆ แบบนี้ รายได้มันจะพอเหรอฮะ กับสเกลผู้ใช้มหาศาลขนาดนั้น
ก็นั่นเป็นคำถามที่ดีค่ะ ตอนนี้เท่าที่ทราบรายได้หลักก็ยังคงเป็นพรีเมียมแหละค่ะ Sponsor Messages เหมือนเป็นอีกขาหนึ่งที่ช่วยเสริมเข้ามา ซึ่งในอนาคตก็อาจจะขยายตัวได้อีกมั้งคะ แต่ก็คงต้องรักษาสมดุลกับหลักการเดิม คือไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัว ซึ่งก็น่าติดตามดูว่าเขาจะ balance ตรงนี้ยังไงต่อไป
อืม แล้วก็เหมือนจะมีอีกก้าวหนึ่งที่เขากำลังเดินไปคือการขยายไปจับตลาดธุรกิจมากขึ้น ด้วย Telegram Business กับ Bot Store ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเปิดทางให้ฝั่งธุรกิจหรือนักพัฒนา เข้ามาสร้างบอทหรือโปรแกรมตอบโต้อัตโนมัติได้บน Telegram เลย
บอทนี่ทำอะไรได้บ้างฮะ
โอ้เยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ตอบคำถามลูกค้าอัตโนมัติ ให้ข้อมูลสินค้าบริการ รับออเดอร์ หรือแม้แต่สร้างเป็นมินิแอปในแชทเลยก็มี
อ๋อ เหมือนเป็นช่องทางบริการลูกค้าช่องทางขายของในตัว Telegram เลย
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้คือการขยับตัวไปหารายได้แบบ บี ทู บี หรือ Business to Business อย่างชัดเจนเลย เป็นการกระจายความเสี่ยง กระจายแหล่งรายได้ไม่ต้องพึ่งแค่ผู้ใช้ทั่วไป หรือโฆษณาอย่างเดียว
แล้วก็ดูเป็นการสร้าง Ecosystem ของตัวเองด้วยนะฮะ คือไม่ต้องไปผูกกับโครงสร้างพื้นฐานของเอ่อ Big Tech เจ้าอื่น
ใช่เลยค่ะ เหมือนพยายามสร้างอาณาจักรของตัวเอง ให้มันครบวงจร แล้วก็เป็นอิสระจริง ๆ จัง ๆ
ๆ ซึ่งไอ้ความเป็นอิสระจุดยืนที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ย มันก็นำมาสู่ความท้าทายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ใช่เลยค่ะ จุดยืนที่แข็งกร้าวเรื่องความเป็นส่วนตัว การไม่ยอมให้ข้อมูลผู้ใช้งานง่ายๆ เหมือนแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย มันทำให้ Telegram กลายเป็นเอ่อเป้าสายตาของรัฐบาลหลาย ๆ ประเทศเลย
อือหือ
เกิดแรงกดดันแรงเสียดทานตลอดเวลา เพราะว่าแอปนี้มันกลายเป็นพื้นที่ที่คนหลากหลายกลุ่มมาก ๆ มาใช้งานรวมตัวกัน ทั้งนักเคลื่อนไหว นักข่าว คนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน หรือแม้แต่กลุ่มที่รัฐบาลในบางประเทศอาจจะมองว่าเอ่อไม่อยากให้รวมตัวกัน หรือเป็นภัยความมั่นคงอะไรแบบนั้น
ก็เลยมีข่าวลือออกมาช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่าผู้ก่อตั้งคุณพาเวล ดูรอฟโดนจับที่ฝรั่งเศส อันนี้ก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนนะฮะ แต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าแรงกดดันมันมีอยู่จริง แล้วก็ดูจะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย
ซึ่งแรงกดดันตรงนี้มันสะท้อนความตึงเครียดระหว่างอุดมการณ์ของแอป กับความเป็นจริงทางธุรกิจและการเมืองเลยนะคะ การที่เขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลผู้ใช้เนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้คนรัก คนเชื่อมั่น และก็ภักดีกับ Telegram มาก ๆ แต่มันก็ดึงดูดการตรวจสอบ การเพ่งเล็งจากฝั่งรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่ถูกเรียกว่าแอปกบฏเนี่ย มันก็มาจากจุดยืนที่ไม่ยอมอ่อนข้อตรงนี้นี่แหละค่ะ
สรุปแล้วก็คือ Telegram เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าโมเดลธุรกิจแบบเนี้ยมันทำเงินได้จริงจังนะฮะ ทะลุพันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านการผสมผสานระหว่างพรีเมียมที่คนเต็มใจจ่ายโฆษณาแบบมีขอบเขตชัดเจน ไม่ละเมิดข้อมูลส่วนตัว แล้วก็บริการสำหรับธุรกิจหรือ บี ทู บี
ใช่ค่ะ keyword สำคัญอาจจะเป็นอย่างที่คุณว่าคือ หาเงินโดยไม่หักหลังผู้ใช้
อืม ฟังดูดีเลย
มันคือความสำเร็จในการสร้างสมดุลระหว่างสิ่งที่ดูเหมือนจะไปด้วยกันยาก อย่างอุดมการณ์เรื่องเสรีภาพ ความเป็นส่วนตัวกับความจำเป็นทางธุรกิจ แต่ก็แน่นอนว่ายังเต็มไปด้วยความท้าทายอยู่รอบด้าน ณ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Telegram กำลังแสดงให้เห็นว่า อุดมการณ์ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอดตายเสมอไปก็ได้
เป็นเคสที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
แล้วแพลตฟอร์มเองก็ยังเป็นพื้นที่ที่รวมของกลุ่มคนที่หลากหลายมาก ๆ ทั้งนักเคลื่อนไหวเพื่อสังคม ไปจนถึงกลุ่มที่อาจจะถูกมองว่าเป็นปัญหาในบางมุมมอง แล้วไอ้โมเดลธุรกิจที่เอาความเป็นส่วนตัวมาเป็นตัวตั้งแบบสุดขั้วขนาดนี้ มันจะสามารถยืนระยะยาวไปได้จริง ๆ แค่ไหน
อืม นั่นสิฮะ
จะต้องมีการประนีประนอมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่า หรือว่า Telegram จะยังสามารถรักษาความเป็นอิสระความเป็นกบฏแบบนี้ไว้ได้ตลอดไป อันนี้คงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะ
น่าติดตามมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้มากเลยครับ
ยินดีค่ะ